อะค่ะ
ให้ตัวอย่าง
โอเคค่ะไม่ได้ออกงานอีเวนต์สักพักเลยเหมือนกันนะคะ
จำไม่ได้ว่างานที่แล้วก็ Coco Love หรือเปล่าใช่ค่ะ
Coco Love นี่แหละอา
ก็2เดือนค่ะที่ไม่ได้แบบมาเจอทุกคนค่ะ
ใช้เวลาพักผ่อนช่วงที่ผ่านมาด้วย
ก็มีพักผ่อนด้วยแล้วก็ความจริงก็ทำงานอย่างอื่นอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่ายังเขาเรียกว่าอะไรคนอาจจะไม่ได้เห็นค่ะ
ก็คือละครก็คือถ่ายว่าเป็นโปรเจกต์
ละครถ่ายจบไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวรอ on air ก็ไม่อีกไม่นานละจะได้ดูกันแล้วค่ะ
คือหลายคนก็ค่อนข้างคิดถึง
ใช
อืม่เข้าใจ
เพราะก่อนหน้านี้คือโอ้โหเบลก็จะติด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 กันแต่พอช่วงนี้ก็หาย
ใช่ค่ะอายุอานามเนาะ
เออ
<laughs> เออแล้วก็ มาทำมาสตาร์ทในเรื่องของธุรกิจด้วยค่ะใช่ก็ตอนนี้ก็ยังมีโจสอยู่แล้วก็อาจจะมีอีกสองอันที่ตอนนี้กำลังปั้นอยู่ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนรอสนับสนุนด้วยนะคะ
อ่ะ ทำไมหันมาทำธุรกิจเยอะล่ะคะช่วงนี้
เอ้ยทำไมเสียงต้องอ่อนหวานด้วยคะคุณนักข่าวเออแค่รู้สึกว่าอยากทำมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีค่ะพอช่วงเนี้ยคือมีเวลาแบบมี gap ที่แบบเป็นไปได้แล้วก็คือเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรอ่ะอยากรู้ทุกขั้นตอนทุก detail อยากจะแบบลงไปใส่ในรายละเอียดอะไรเองทุกอย่างก็เลยเหมือนเพิ่งได้มีโอกาสค่ะ
อืม
สิ่งที่ท้าทายของพี่เบลคืออะไรอะ
เออหรือว่าเป็นเพราะเรามีผู้ช่วยเรื่องธุรกิจที่ดี
มีที่ปรึกษาดีหรือ
อืม
เออ
เปล่า
อ๋อก็ปรึกษานิดหน่อยปรึกษานิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากก็ทำเองค่ะอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ
อ่า อืม
อ่าขออนุญาตถามแบบคนแซวเกี่ยวกับหนวดเยอะเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หนวดพี่เบล
อ๋อค่ะแล้วก็
ถามว่าอะไรเออ
อ่า
อ่าเรียกได้ว่า
ได้เห็นไหม
คอมเมนต์
แฟนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงดีกว่า
อ๋อได้
อ่า
ค่ะหรอกค่ะก็คือเหมือนเปลี่ยนลุค
เห็น
อา
บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะคุณก็จะแบบว่าแซวแซวแบบหนวดเกล้าจังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไม่ได้ตามดูเลยค่ะ
อ่ะทุกคนเปิดให้พี่เบลดูเราไม่ใช่
แล้วความ
<laughs> เดี๋ยวไปตามอ่านทีหลังก็ได้
อ่า
คิดเห็นของพี่เบลเป็นไงบ้างพอเห็นเขาแบบ
ก็คือประมาณหนึ่งก็ดูโอเค
อา
แต่ว่ายาวมากก็จะดูแบบว่าเดี๋ยวจะดูไม่เรียบร้อยหรือเปล่าอะไรอย่าง
เออ
ตอนแรกที่เราเห็นเขาไว้ลุคแบบนี้ทักไหมคะ
นี้ ทักอยู่แล้ว <laughs> ทักอยู่แล้ว
ทักว่า
แต่ว่าคือเออก็คือร่างกายเขาเขาก็มีสิทธิ์ในร่างกายของเขาอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่เรา ทักไปว่ายังไงอะคะ
เราไม่ได้ทักว่าไงค่ะ <laughs> ก็จะแบบว่าเนียนเนียน เนียนเนียนยาวแล้วหรือ
จริง
เอ
เปล่า
ๆอา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างพอเราทักไปแบบนั้น
ก็เออไม่แน่ใจค่ะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> ก็ฟังบ้าง
ฟังบ้าง
ไม่ฟังบ้าง
เออ
แต่มันคือสิ่งที่เขาตั้งใจใช่ไหมที่พี่เบลล่าแบบว่า
ก็พยายามเป็นลุค
อ่ะก็ตั้งใจละค่ะใช่ค่ะ
เออ
จริงๆเขาไว้อยู่แล้วไหมอะพี่เบลเขาชอบไว้แบบนี้อยู่แล้วไหมอะคะ
คือเขาคาด
ก็เคยค่ะแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็น season ละกันก็เหมือนผู้หญิงเราเดี๋ยวก็ผมสั้นเดี๋ยวก็ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็น season <laughs> เปลี่ยนลุคเลยอะ season
ตามฤดูกาล
เออก็เปลี่ยนลุคบ้างอย่างงี้
แต่ว่าเบลชอบแบบว่าเรียบร้อยถ้าใจเราชอบแบบเรียบร้อยกว่า
เออนี่เราต้องพูดเรื่องหนวดกันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ มันเป็นวาระอยู่นิดนึง
อ๋อเหรอคะ
ไม่เราอยากรู้ว่าแบบถ้าเป็นสไตล์พี่เบลจะชอบแบบไหน
คือความจริงเบลก็ชอบทั้งคู่แหละ
อา
ก็แล้วแต่เขา
แบบไหนก็หล่อเหรอคะ
ค่ะ
เออ
<chuckles>
น่าจะชอบแบบเขา
โอ้ย
<laughs> น่าจะชอบแบบเขา
โอ้ค่ะ <chuckles>
เออ
<laughs>
แต่ว่าไปพักผ่อนไปด้วยกันเลย
อ่า
อาใช่ค่ะก็ เรียกว่าลางาน ยาวอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเป็น
อืม
gap ที่ตารางว่างพอดีด้วยค่ะก็เลยเหมือนได้เคลียร์ยาว
อันนี้มัน
ไป recap นิดหน่อยเท่าที่เล่าได้ว่าเป็นไงบ้างเอ่ย
เออดีค่ะก็หลักๆจะมี road trip ด้วยก็จะแบบไปท่องเที่ยวตามเมืองริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้อากาศที่ยุโรปดีเขาเป็น
ค่ะ
summer ที่ยังไม่ร้อนอย่างเงี้ยค่ะก็ชิลเลย happy เลยเหมือนแบบชาร์จแบต
กับรูปที่ลงมาคนบอกว่าไม่ค่อยได้โฟกัสหน้าของเบลเลยโฟกัสที่แบบบิกินี่อะไร
อ๋อเออนานๆทีลงไงเออแล้วเราก็เหมือนแบรนด์เขาส่งมาให้เราก็ไม่ได้ลงให้เขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ลงให้แบรนด์ด้วยค่ะ
หุ่น นานๆทีลงเขินไหมอะคะ
เอ่อ คือมันก็ไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นเลยนะเอาจริง
โอ้โฮเหรอ
แต่เขาบอกว่าเราไม่ค่อยได้ลงไงแบบเนี้ยไม่เพราะว่าไม่ค่อยเห็นพี่เบลในสไตล์
ๆเออเหรอ
แบบนี้
แบบ
ใช่เบลไม่ค่อยค่ะนานๆทีจะมีโอกาส
เออ อืม
ก็นิดหนึ่ง
ต้องขออนุญาตใครไหมคะ
อายุอานามแล้ว <chuckles> ไม่ได้ขอค่ะแต่บอกค่ะ <chuckles>
อา บอกเขา
ถ่ายเองเป็นเซลฟีค่ะ
เอ
<laughs>
ตั้งกล้อง
อ
อย่างนี้ค่ะ
อ่าอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะอย่าง
อา
เจนซีค่ะ <chuckles>
นี้อ่ะ อ่า
แล้วมีคนช่วยเลือกรูปไหมคะที่ต้องลง
ไม่มีเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าโฟกัส social อยู่คนเดียว
อ่า
<chuckles>
แต่ว่าเขาไม่
เออ
โซเชียลเลย
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
อืม
แล้วเขามี feedback ยังไงบ้างอะพี่เบลตอนที่พี่เบลบอกเขา
ก็ไม่ยังไงนะ มีแซวนิดหน่อยแต่ก็เออโอเค
ไม่ห่วงแบบว่าไม่ได้นะคราวที่แล้วคราวหลังต้องไม่ได้นะแบบนี้
ไม่มีไม่มีไม่ได้ห้าม
ลงได้อีก
ได้ค่ะ
เออ <chuckles>
<chuckles>
limit ของเบลอยู่ตรงไหนอะถ้าสมมติถ้าจะต้องลงแบบเนี้ย
เบลรู้สึกว่าไม่โป๊จนเกินงามแล้วก็ถ้าลงไปแล้วไม่รู้สึกแบบมาเสียเขาเรียกว่าอะไรอะเสีย self เสียใจทีหลังอย่างเงี้ยอะค่ะอืม
อ่า
แต่ถ้ามีคนทักแบบ มีถ้ามีคนทักว่าเอ้ยแค่นี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะพอไหมอ่ะ
คุณปาณีไงคะ
เออ
อา
อ๋อแม่
<chuckles>
คุณปานี
ว่าไง
นี่ก็บอกว่าไม่เห็นอะไรเลยแม่เป้าเป้าก็ไม่เห็นอย่างเงี้ย
อา
เออ
เออ
อันนี้คุณปานีคุณทักคนเดียว
<chuckles> ค่ะก็บอกเขาไปเนาะมันด้วยเรื่องอะไรอะวัยเหรอหรือความจริงแล้วทุกคนก็ลงได้อะแล้วแต่ตามเขาเรียกอะไรตามความสบายใจของแต่ละคน
อืม
พี่เบลไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะตอนนี้
แล้วกัน เออขอโทษค่ะ <chuckles>
มันก็
เดี๋ยวมีรูปเก็บไว้ในมือถือเยอะไหมคะ
เพราะทริปนี้ก็เหมือนแบบ
ไม่ได้โฟกัสเรื่องการถ่ายรูปสักเท่าไรจะเป็นแบบเหมือนใช้เวลาพักผ่อนมากกว่าอืม
จริงๆสิ่งที่ตรงกันเวลาที่ไปพักผ่อนแบบเนี้ยมันคืออะไรบ้างอะพี่เบลเช่นชอบดูศิลปะชอบไปอะไรแบบเนี้ย
นอนกิน
เออ
ก็ส่วนมากจะมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่แล้วในทุกๆวันก็จะต้องมีการออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนที่ชอบกินเหมือนกันแล้วก็เป็นคนชอบเที่ยวก็เที่ยวแบบเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอไปก็เออก็รู้สึกเหมือนมี
อ๋อ อะฮะ
เรื่องทริปนี้ใครเป็นคนวางแผน
company
ว่าแบบแผนว่าแบบเอ้ยจะทำอะไร
ช่วยกันค่ะใช่แต่ก็จะไม่ใช่ plan แบบแน่นๆมากขนาดนั้นแค่ plan route มากกว่าว่าเออจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีบอกไหมคะว่าเออเราอยากทำอันนี้เขาอยากทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมี
ก็มีค่ะก็มีค่ะอืม
เร็วนี้มีอีกไหมคะ
ยังค่ะ <chuckles>
ทำงานทำงานมาก
กลับมาทำงานก่อนกลับมาทำงานก่อน
แต่ขนาดไปไกลขนาดนั้นแต่ทุกคนก็ยังเจอเบลได้
เจอเบลได้อ๋อ
ไปไกลขนาดนั้นยังมีแบบเออ
ใช่ค่ะคือเรามีการคนไทยอยู่ทุกที่พูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือเราสามารถเจอคนไทยได้ตลอดแล้วเราก็มีความคิดถึงอาหารไทยด้วยไงเราก็ตัวเราเองไปกินร้านไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ที่โคเปนก็ไปงาน
เออ อ่าอ่า อ่า
Thai Fest เพราะว่าพี่ร้านไทยเขาชวนแล้วก็อยากไปดูว่าเออบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปโผล่ Thai Fest ด้วยที่โคเปนค่ะ
อ่า
จริงๆ react ของแฟนๆที่เขาเจอพี่เบลคือไม่คิดว่าจะไปเจอในต่างประเทศอีกอะอย่างเงี้ย
ใช่ๆเขาก็เหมือนบางคนก็ช็อกตกใจอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับแบบกรี๊ดกร๊าดอย่างเงี้ย
เออ มีรีถามไหมว่าเบลล่าจริงๆใช่ไหมมีไหมคะ
มีไหม
เบลล่าใช่ไหมคะคือบางทีเบลก็แบบเออเบลก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ค่ะ
หรือไม่ใช่
<chuckles> เบลก็พูดเล่นกับเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขาทักอะไรครับโอเคหรือเปล่า
เออ
แฟน
แบบอ๋อเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีอืม
มีข่าวดีแบบกลับมา on air อยู่แล้วนะ
เหรอคะ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เลย
แต่ว่าเรา
ไม่แต่พอคนที่เขาไปเจอเบลแล้ว ก็เจอคุณวิวคุณวิวเขาก็โอเคไหมกับการที่แบบตอนนี้คือไหวบอกว่าขนาดไปไกลขนาดนั้นยังแบบ ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ private ขนาดนั้น
อ๋อไม่ค่ะคุณวิวเขาโอเคแล้วความจริงแล้วเขาชอบเหมือนอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากสอบถามคนไทยอยากพูดคุยอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำว่า เป็นไงมาไ
แล้วก็
ไอ้
งเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
จริงเหรอ เออ แต่ก็ดูเป็นคนแบบชอบคุยอะ
ใช่ๆคือโอเคเลยไม่ได้รู้สึกว่าไปเพื่ออยากหลบหนีอะไรคือไม่ใช่ก็ไปแล้วก็ใช้ชีวิตตามเหมือนที่แต่คนแต่ละเมืองเขาใช้กันกินอะไรที่เป็น
อ่าอ่า
local อย่างเงี้ยแล้วก็มีแวะเดินผ่านร้านนวดไปนวดไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ไป
เที่ยวจริงๆเลย
อืม ค่ะ
เที่ยวแบบจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไปทริปแบบนี้พี่เบลพกเงิน5 บาทเหมือนที่เคยพกไหมคะ
เยอะ
พกบัตรแทน
เอาพกบาทอ่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มีบัตรแล้ว <chuckles> ไม่ต้องใช้เงินสดโชคดีไป
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะกลับมาทำงาน
อ่า
ค่ะ
แล้ว
กลับไทยแล้วนะคะเรียกงานได้นะคะอีเวนต์งานจ้างต่างๆค่ะ
<laughs> กับใคร
ไปนานๆแม่ปานีคิดถึงไหมคะเนี่ย
<chuckles> แม่หาเรื่องเที่ยวเหมือนกันเพราะว่าพอเบลอยู่แม่ก็ห่วง พอเบลไปแม่ก็รีบไปเที่ยวเลยก็แม่มีสองทริปค่ะระหว่างที่เบลไม่อยู่
ไปทำบุญไหมแม่
ไม่ไปเที่ยวเลยค่ะใช่
พี่เบลอย่างช่วงนี้เองเรื่องราวของโลกต่างๆมันใกล้ตัวมากจริงๆ
ได้ มาเรียน
พอพี่เบลอยู่กับคุณแม่เองมันทำให้ เรื่องนี้มันใกล้ตัวมากขึ้นขนาดไหนกับตัวเอง
อือฮึใช่ค่ะใช่ค่ะคือก็อยู่นู่นแต่ก็ได้ติดตามข่าวสารตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่สูญเสียคนในครอบครัวนะคะได้คุยเรื่องนี้กับคุณแม่เหมือนกันแล้วคุณแม่เขาก็เป็นคนพูดเองบอกว่าเออทำให้แม่ยิ่งต้องปล่อยวางเลยแหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆบางทีแบบเหตุการณ์มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็ อืม เนาะมันเป็นธรรมชาติอะก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกมาเสียดายเสียใจภายหลัง เนาะยังไงก็แบ่งเวลาให้กับคนในครอบครัวแหละค่ะเบลว่าแล้วก
แผน็การตรวจสุขภาพต่างๆต้อง
ใชๆเบลก็ไปพาคุณแม่ไปตรวจแทบทุกอย่างอะค่ะที่แบบมีอะก็พยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด
บ่อยๆไหม่ครับพี่หลังจากนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เซ็นเตอร์สุขภาพต้องเข้าแล้ว
เออ
แต่พี่